โรงน้ำชาพาสปอย สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับโรงน้ำชาอีกแล้วนะคะ และหนังที่เราจะนำมาสปอยในวันนี้นั่นก็คือ Inside เมื่อหัวขโมยงานศิลปะระดับไฮเอนด์เข้ามาขโมยภาพวาดมูลค่านับล้านในเพนท์เฮาส์ แต่เมื่อเขากำลังจะออกไป สัญญาณเตือนภัยก็ได้ดังขึ้น และล็อกทุกอย่างเอาไว้ ทำให้เขานั้นติดอยู่ในเพนท์เฮาส์แห่งนี้ และความน่ากลัวต่างๆก็กำลังมุ่งหน้ามาหาเขา แต่ก่อนที่จะไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาฟังไปพร้อมๆกันเลยค่ะ หนังเปิดเรื่องมาที่นีโมหัวขโมยงานศิลปะระดับไฮเอนด์เขาได้เข้ามาขโมยงานศิลปะของมหาเศรษฐีโดยร่วมมือกับใครคนหนึ่ง ซึ่งคนคนนั้นเนี่ยก็จะคอยช่วยจัดการกับระบบบ้านอัจฉริยะให้ รวมถึงช่วยเปิดประตูและปิดระบบรักษาความปลอดภัยให้ด้วย และทำให้เขานั้นสามารถเข้ามาด้านในเพื่อขโมยงานศิลปะได้ ขาดเพียงแต่ผลงานภาพเหมือนของเศรษฐีเท่านั้นที่หาไม่เจอ เพราะมันไม่ได้อยู่ในตำแหน่งเดิม ทำให้ผู้สมรู้ร่วมคิดอีกคนเนี่ยก็เกิดโมโห เพราะภาพนั้นมีมูลค่าค่อนข้างสูงเลยทีเดียว แต่ด้วยความที่พวกเขานั้นเหลือเวลาไม่มากแล้วทำให้เขาบอกนีโมไปว่าให้เอาออกมาแค่ที่เจอเท่านั้น เมื่อนีโมไปกดรหัสเปิดประตูตามที่ผู้สมรู้ร่วมคิดบอก แต่อยู่ดีๆระบบรักษาความปลอดภัยมันก็ทำงานและล็อกเขาเอาไว้ในบ้านหลังนี้ นีโมเองก็ตกใจมากแถมผู้สมรู้ร่วมคิดอีกคนก็ช่วยอะไรเขาไม่ได้ และบอกให้เขาหาทางออกด้วยตัวเอง นีโมที่เห็นดังนั้นจึงได้รื้อแผงวงจรระบบบ้านอัจฉริยะออกมา แต่เจ้าเสียงเตือนภัยมันก็ไม่ยอมเงียบสักที ทำให้เขาเริ่มสติแตก แต่เมื่อเขาตั้งสติได้เขาก็ได้ไปตัดสายไฟที่ลำโพงออกทำให้เสียงเตือนภัยนั้นหยุดดัง ระบบบ้านอัจฉริยะในตอนนี้นั้นมันรวนไปหมดแล้ว ไม่สามารถสั่งการอะไรได้ นีโมได้พยายามใช้มีดเจาะไปที่ประตู หวังจะให้ทะลุไปยังอีกฝั่ง แต่เจ้าระบบบ้านอัจฉริยะมันก็สั่งให้ฮีเตอร์ทำงาน ทำให้นีโมนั้นเริ่มรู้สึกร้อน เขาจึงได้เดินไปหาน้ำดื่ม ทำให้รู้ว่าระบบน้ำประปานั้นมันไม่ทำงาน แถมน้ำในตู้เย็นก็มีแต่แอลกอฮอล์เท่านั้น อาหารที่มีก็ร่อยหรอ ในขณะที่นีโมเจาะประตูอยู่นั้น เขาก็ต้องผิดหวังเพราะด้านหลังของประตูมันดันเป็นเหล็กอยู่อีกชั้นหนึ่ง เท่ากับว่าเขาไม่สามารถที่จะเจาะและหาทางออกไปได้เลย ทำให้นีโมนั้นต้องเริ่มคิดหาทางใหม่ เขาจึงได้ลองติดต่อไปหาผู้สมรู้ร่วมคิด แต่ก็ไม่มีเสียงอะไรตอบกลับมาเลย นีโมได้ลองเปิดทีวีดูทำให้เขารู้ว่า เขาสามารถดูภาพจากกล้องวงจรปิดภายในตึกนี้ได้ เช้าวันถัดมา นีโมได้ยินเสียงเฮลิคอปเตอร์บินผ่านมา จึงได้คิดว่าผู้สมรู้ร่วมคิดอีกคนต้องมาช่วยเขาแน่ๆ แต่มันก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้น นีโมได้พบนกตัวหนึ่งบินหลงเข้ามา ซึ่งดูเหมือนว่ามันจะได้รับบาดเจ็บ นีโมได้ลองไปหาของที่ใช้การได้ หลังจากที่ลองหาไปสักพัก เขาก็ได้หันไปเห็นงานศิลปะที่เป็นลูกผลส้ม เขาจึงได้ลองปาใส่กระจกดู แต่มันก็ไม่แตก ในขณะที่นีโมกำลังนั่งพักอยู่นั้น เขาก็สังเกตเห็นว่าไฟบนเพดานนั้นมันถูกฝังอยู่ใต้ฝ้า ทำให้เขาคิดว่าเขาอาจจะหาทางออกไปได้ จึงได้เริ่มหาของต่างๆมาเพื่อใช้ต่อตัวเพื่อปีนขึ้นไปด้านบน แต่มันก็ไม่ง่ายเลยเนื่องจากระดับความสูงนั้นค่อนข้างมาก เมื่อนีโมมาหาน้ำลูบตัวเพื่อคลายร้อน เขาก็สังเกตเห็นว่ามันมีสปริงเกอร์อยู่ แต่ทว่ามันก็ไม่มีน้ำไหลออกมาเลย เขาจึงได้ตัดสินใจไปกินน้ำแข็งแทน แล้วเขาก็ได้กลับมาทำงานต่อ แต่ความสูงมันก็ยังไม่พอ แถมตอนนี้เขาก็เริ่มหมดแรงแล้ว ฟ้าเองก็เริ่มมืดแล้วด้วย เขาจึงได้หยุดพักผ่อน วันต่อมาเขาเริ่มรู้สึกหิวจึงได้ลองไปหาอะไรกิน แต่ก็เจอเพียงแค่อาหารกระป๋องเพียงเท่านั้น แถมมันก็ยังไม่มีอุปกรณ์ที่จะใช้เปิดอีกด้วย เขาจึงไม่มีทางเลือกและได้ใช้มีดแงะไปที่กระป๋อง แต่มันก็บาดไปที่มือของเขา ทำให้เขานั้นหงุดหงิดเป็นอย่างมาก เมื่อนีโมทำแผลเสร็จ เขาก็ได้ไปเลียเศษน้ำแข็งที่เหลืออยู่ เพราะในตอนนี้นั้นเขาไม่มีน้ำดื่มเหลือแล้ว และได้ร้องไห้ออกมาด้วยความสิ้นหวัง ตกดึก ขณะที่เขากำลังทานอาหารอยู่นั้น ฝนก็ตก แต่เขาก็ไม่สามารถที่จะออกไปดื่มน้ำได้ แถมนกตัวที่บาดเจ็บมันก็ยังคงอยู่ที่เดิม รุ่งเช้า นีโมได้ใช้งานศิลปะชิ้นหนึ่งมางัดประตูจนเขานั้นสามารถเข้าไปในห้องเก็บอาหารได้ แต่ด้านในก็มีอะไรไม่มากนัก ตอนนั้นเอง สปริงเกอร์รดน้ำมันก็ทำงาน นีโมที่เห็นดังนั้นจึงได้รีบวิ่งเข้าไปดื่มน้ำในทันทีและได้นอนแช่อยู่ตรงนั้น หลังจากนั้นเขาก็ได้เริ่มที่จะรวบรวมของต่างๆเพื่อนำมาต่อตัวปีนขึ้นไปอีกครั้ง และเขาก็ทำได้สำเร็จ เขาได้กลับลงมานั่งพักผ่อนและได้เริ่มร่างภาพวาดของผู้คนที่เขาเห็นผ่านกล้องวงจรปิด และตั้งชื่อให้กับพวกเขา ต่อมาระบบบ้านอัจฉริยะมันก็ปรับอุณหภูมิ ทำให้อุณหภูมิภายในบ้านนั้นลดลง นีโม่นั้นเริ่มรู้สึกสบายมากขึ้น และเขายังได้หาถ้วยชามารองน้ำจากสปริงเกอร์อีกด้วย เมื่อเขาพักผ่อนจนพอใจ ก็ได้เวลาที่เขาจะเริ่มหาทางออกอีกครั้ง เขาได้ทุบแจกันจนแตกและใช้มาทำเป็นแว่น เพื่อกันเศษฝุ่นผงเข้าตาในตอนที่เขาทำลายกรอบรอบๆหลอดไฟ แต่ทว่าเมื่อเขาทำลายกรอบไฟไปสักพัก ก็พบว่ายังมีน็อตที่ครอบอยู่อีกชั้นหนึ่ง ทำให้เขานั้นเริ่มรู้สึกโมโห แถมอุณหภูมิในบ้านก็เริ่มลดต่ำลง ทำให้นีโมนั้นหนาวมากและได้พยายามตัดสายไฟที่แผงวงจร แต่มันก็ยังทำงานอยู่ดี อุณหภูมิเองก็ลดลงเรื่อยๆ เมื่อเวลาผ่านไปนีโมก็เริ่มทำตัวประหลาดๆ ทั้งลุกขึ้นมาสร้างผลงานศิลปะ วาดรูปล้อเลียนเศรษฐีและลูกสาว และยังใช้เจ้านกที่บาดเจ็บให้บินไปที่สวนสาธารณะ เพื่อบอกให้คนรู้จักให้มาช่วยเขาออกไป นีโม่ในตอนนี้ที่รู้สึกหนาวจนทนไม่ไหวจึงได้เข้าไปรื้อหาเสื้อผ้ามาใส่ แต่เขาก็ได้พบเข้ากับห้องลับโดยบังเอิญ และได้พบกับภาพเหมือนของเศรษฐีที่ถูกซ่อนไว้ และยังพบศพของเศรษฐีคนนั้นนอนเสียชีวิตอยู่อีกด้วย แต่ทว่านั่นก็เป็นเพียงแค่หุ่นเท่านั้น และได้หันไปเห็นหนังสือที่ดูเหมือนว่าจะเป็นคำสอนอะไรบางอย่าง เขาจึงได้นำภาพวาดนั้นออกมาและได้เห็นว่าเจ้านกที่บาดเจ็บตอนนี้นั้นมันได้ตายลงแล้ว ในขณะที่นีโมกำลังฝึกวาดภาพอยู่นั้น เขาก็เหลือบไปเห็นแม่บ้านในกล้องวงจรปิดที่มานั่งสูบบุหรี่อยู่ที่หน้าห้องเขา เขาจึงได้รีบวิ่งไปร้องขอความช่วยเหลือในทันที แต่ก็ไม่สำเร็จ ทำให้เขานั้นเสียใจมากจนถึงขั้นเก็บไปฝันว่าเขาได้เจอเธอที่งานเลี้ยงของเศรษฐีที่กำลังพูดเรื่องที่ว่า เรานั้นมีเจตจำนงเสรี หรือว่าเรานั้นจะเป็นเพียงแค่หุ่นเชิด หลังจากนั้นนีโมก็ได้นำขาเก้าอี้มาเจาะรูเพื่อใช้ขันน็อตออกจากฝาครอบหลอดไฟ งานศิลปะของนีโมนั้นเริ่มที่จะเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้น แถมเขาในตอนนี้ก็ชอบที่จะพูดถึงเรื่องของตัวเองและเล่นมุกให้กับตัวเองฟัง บางครั้งก็นั่งโยกเก้าอี้เหมือนกับคนที่ป่วยทางจิตอีกด้วย ไม่มีใครรู้เลยว่าเขานั้นถูกขังอยู่ที่นี่ เขานั้นทรมานเป็นอย่างมากแต่ก็ยังไม่ละทิ้งความพยายามที่จะออกไปจากที่นี่ ในตอนนี้เขาไม่เหลืออาหารแล้ว น้ำดื่มเองก็สกปรกเพราะใบไม้ที่ร่วงลงมา ทำให้เขาไม่มีทางเลือกและต้องกินอาหารหมาประทังชีวิตไปก่อน เวลาต่อมาเขาก็สามารถขันน็อตได้สำเร็จ ทำให้เขานั้นดีใจมากจนพลัดตกลงมา เมื่อเขาดามขาให้ตัวเองเสร็จก็ได้มานั่งกินเศษแยมที่เหลือ และได้เริ่มเห็นภาพหลอนอีกครั้ง เป็นภาพของแม่บ้านที่เข้ามาเร้าโรม แต่ตอนนั้นเองเขาก็ได้สังเกตเห็นอุปกรณ์ตรวจจับเปลวไฟ ทำให้เขานั้นคิดอะไรบางอย่างออก และเริ่มที่จะจุดไฟ และนำมันไปจ่อที่อุปกรณ์ตรวจจับเปลวไฟจนสปริงเกอร์นั้นทำงาน และเขาก็เริ่มดีใจที่คิดว่าอาจจะมีคนมาช่วยเขา แต่ทว่าก็ไม่มีใครมา เขาที่กลัวว่าภาพวาดจะเสียหายจึงได้รีบไปเก็บภาพในทันที ตอนนี้นั้นหิมะเริ่มตก และเขาเองก็เริ่มหมดหวัง ทำให้เขาหยิบหนังสือที่เหมือนจะเป็นคำสอนอะไรบางอย่างขึ้นมา หลังจากนั้นเขาก็ได้เริ่มสวดภาวนาว่า ฉันนั้นกำลังจะขึ้นสวรรค์มาร้อง เพื่อปลอบใจตัวเอง วันต่อมา นีโมได้พร่ำถึงเรื่องที่คุณครูเคยถามเขาตอนเด็กๆว่า หากไฟไหม้บ้าน สามสิ่งที่เขาจะเลือกช่วยคืออะไร ซึ่งคำตอบของเขานั้นก็คือสมุดสเก็ต อัลบั้มเพลง และน้องแมว แต่สุดท้ายอัลบั้มของเขาก็ถูกยืม แถมแมวก็ได้ตายไปแล้ว ทำให้เหลือเพียงสมุดสเก็ตเท่านั้น เนื่องจากศิลปะนั้นมีไว้เพื่อเก็บรักษา เพื่อเป็นการขอบคุณที่เศรษฐีนั้นต้อนรับเขาอย่างดี เขาจึงได้ช่วยสามสิ่งของเศรษฐีไว้ พร้อมเขียนทิ้งท้ายไว้ว่าสำหรับเศรษฐีที่นี่คือบ้าน แต่สำหรับเขามันคือคุก ดังนั้นจึงต้องขอโทษด้วยที่เขาต้องทำลายมันลง อีกอย่างนั้นไม่มีการสร้างใดที่ปราศจากการทำลาย และเขาก็ได้เริ่มไล่ฉีกภาพสเก็ตของเขา และได้ปีนขึ้นไปที่โคมไฟพร้อมกับท่องบทสวดว่า ฉันจะไปสวรรค์ ฉันจะไปสวรรค์ ก่อนที่สักพักฝาครอบโคมไฟจะหล่นลงมา และหนังก็ฉายให้เห็นว่าภายในห้องนี้นั้นไม่มีนีโมอยู่ในนั้นแล้ว และหนังก็จบลง เป็นยังไงกันบ้างคะกับหนังที่มีชื่อว่า Inside ถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย